สำหรับ passage ต่อไปนะคะน้องๆก็เริ่มยาวขึ้นแล้วนะคะ passage นี้ ก็จะถือได้ว่าเป็น passage ที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็น long passage ได้แล้ว The following passage is for questions 64 to 69 ค่ะ Following passage ต่อไปนี้นะคะสำหรับคำถามข้อ 64 ถึง 69 ค่ะเดี๋ยวที่เราต้องทำกันทุกครั้งก่อนจะอ่าน passage คืออะไรคะ อ่านคำถามค่ะ มาเริ่มกันเริ่มอ่านคำถามข้อ 64 กันเลยค่ะสำหรับข้อ 64 นะคะ The author believes that the teachings of thinking is inadequate today because คนเขียนนะคะคิดว่าการสอนให้คิดเนี่ยค่ะสอนการคิดเนี่ยมัน inadequate ค่ะ คืออะไรคะน้องไม่พอเพียงใช่ไหมคะ ในปัจจุบันเพราะว่าอะไรคะ ฉะนั้นเขาถามหาอะไรคะน้อง details ใช่ไหมคะ ก็คือน้องสามารถทำได้เลย ตอนที่อ่านเรื่องไปเรื่อยๆแล้วข้อ 65 ค่ะ According to the passage, who points out that thinking must be taught? ตาม passage แล้วเนี่ย ใครเป็นคนชี้แจงคะเป็นคนบอกว่าการคิดเนี่ยต้องถูกสอนคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่เป็นอะไรคะ detail ใช่ไหมคะ specific ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอะไรคะ สามารถทำได้เลยนะคะทำได้เลยส่วนข้อ 15 ค่ะ How many steps does the author suggest to teach thinking? มีกี่ขั้นตอนคะที่ผู้ประพันธ์เนี่ย ผู้เขียนเนี่ย ได้แนะนำว่าต้องสอนความคิดเป็นขั้นกี่ขั้นคะ อันนี้ก็เป็น details เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถทำได้เลย ส่วนข้อ 67 ค่ะ Which of the following best describe the attitude of the author toward his topic? อันไหนเป็นคำพูดที่ดีที่สุดคะที่สามารถจะอธิบายทัศนคติของผู้พูดกับเรื่องของเขาเนี่ย อันนี้ไว้ทำทีหลังถูกปะ แล้วก็ข้อ 68 With which of the following statements would the writer disagree? คำพูดใดต่อไปนี้ใช่ไหมคะ statement อาจจะแปลว่าคำพูดก็ได้ หรือว่าข้อความก็ได้ค่ะ ข้อความ คำพูด ที่ผู้เขียนเนี่ยน่าจะ disagree ไม่เห็นด้วย อันนี้ต้องเก็บไปทำทีหลังใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องความคิดเห็น บ้าง ข้อ 69 The paragraph immediately following this passage probably discuss paragraph นะคะ ที่ ตามมาจากparagraph ที่ให้มาเนี่ยควรจะ พูดถึงเรื่องอะไรคะ อันนี้ต้องเก็บไปทำทีหลังเหมือนกันใช่ไหมคะ ต้องอ่านให้จบก่อนว่า paragraph สุดท้ายว่าอะไร แล้ว paragraph ต่อไปควรจะพูดเรื่องอะไรนั่นเอง แล้วก็มาทำข้อ 64 กันเลย โดยการอ่าน passage ก่อน ใช่ไหม Many teachers today believe that they teach thinking skill. อาจารย์ส่วนใหญ่นะคะ ในทุกวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าเขาเนี่ยได้สอนอะไรคะ thinking skill ทักษะ การคิดนั่นเอง In most instances, however, what they actually do involves putting students into situations where they are simply made to think and expected to do it as best as they can. แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกเขาได้ทำจริงก็คือการเอาเด็กเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ เขาเนี่ย จะคิดออกได้ง่ายๆ และ ถูกคาดหวังว่าจะทำได้ดีที่สุดเท่าที่เขาสามารถทำได้ They ก็คืออะไรคะ เด็กใช่ไหมคะ ก็คือเอาเด็กเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่คิดว่าแบบน่าจะคิดออกอะน่าจะคิดออกได้ง่ายๆ แล้วก็ ถูกคาดหวังว่าเด็กเนี่ยก็ถูกคาดหวังว่าจะทำได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ Most method teachers customarily use to teach thinking are indirect rather than direct. ก็คือ อาจารย์ที่สอนวิธีการสอนเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็ จะ ตาม customarily นะคะ ตามธรรมเนียม ทั่วไปหรือว่าตามธรรมเนียมเนี่ย ก็จะ use teach thinking ค่ะ สอนวิธีคิดค่ะ ก็จะสอนวิธีคิดแบบอะไรคะ indirect ค่ะ สอนแบบ ไหนคะ indirect ทางอ้อมใช่ไหมคะ Rather than direct ค่ะ แทนที่จะสอนทางตรงค่ะ These methods are based on the questionable assumption that by doing thinking, students automatically learn how to engage in such thinking ค่ะ ก็คือไอ้วิธีเนี้ยมันเกิดขึ้นมาจากความคิดที่เป็นการสมมติฐานนะคะที่ questionable ค่ะ ที่น่าสงสัยอันหนึ่งค่ะว่าโดยการที่ได้ฝึกคิดแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยสามารถเรียนรู้วิธีที่จะคิดได้อย่างอัตโนมัติค่ะ ว่าอะไรคะน้องๆ Educational researchers have pointed out time and again that learning how to think is not automatic byproduct of studying certain subjects, assimilating the products of someone else's thinking, or simply being asked to think about a subject or topic. แต่ว่านักวิจัยทางการศึกษาเนี่ยก็ได้อะไรคะ ชี้ลงไปแล้วว่า time and again ค่ะ ก็ชี้ไปหลายครั้งแล้วนะคะว่าการเรียนรู้วิธีที่จะคิดเนี่ย มันไม่ใช่ autonomic by product ค่ะ ไม่ใช่ by product แปลว่าอะไรคะน้อง เป็น product product นี่แปลว่าอะไรคะน้อง product แปลว่าผลลัพธ์ใช่ไหมคะby product นี่ก็เป็นผลลัพธ์ทางอ้อมนะคะ หรือว่าเป็นประโยชน์ที่ได้มาโดยอ้อมนั่นเองค่ะ by product ว่าประโยชน์ที่ได้มาโดยอ้อม หรือว่าเรียกว่าผลพลอยได้นั่นเองนะคะ ผลพลอยได้ ที่ได้อัตโนมัติมาจากการ studying certain subject ค่ะ จากการเรียนรู้โดยวิธีนี้นะคะ หรือ assimilating the product of someone else thinking ค่ะ assimilating คืออะไรคะน้อง assimilating นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่าการดูดซึมนะคะ หรือว่าการซึมซับ มันไม่ใช่ผลพลอยได้จากการเรียนวิธีนี้ หรือว่าเป็นการซึมซับผลิตภัณฑ์จากความคิดของผู้อื่น ถูกไหม or simply being asked to think about a subject or topic หรือว่าถูกถามง่ายๆเนี่ย เพื่อจะให้อะไรคะ คิดเกี่ยวกับ subject คิดเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าข้อความหนึ่ง Nor do youngsters learn how to engage in critical thinking effectively by themselves. ก็คือไอเนี้ยมันไม่ใช่ผลพลอยได้แล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ใช่ nor ก็ไม่ใช่เหมือนกันใช่ไหม Nor do youngsters learn how to engage in critical thinking effectively by themselves. มันก็ไม่ใช่ทั้งที่ youngster หรือว่าคนวัยหนุ่มสาวใช่ไหมคะ จะเรียนรู้ how to engage in critical thinking วิธีที่จะ engage in แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเกี่ยวพันใช่ไหมคะ มีส่วนร่วมใช่ไหมคะ หรือว่ามีส่วนร่วมเกี่ยวกับ critical thinking หรือการคิดอย่างวิพากษ์วิจารณ์นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพได้ด้วยตัวเอง There is little reason to believe that competence in critical thinking can be incidental outcome of instruction directed or that appear to be directed at other hands. แปลว่าอะไรคะ มันมีเหตุผลที่เล็กน้อยมากๆเลยที่จะเชื่อได้ว่าความประสิทธิภาพในการคิดอย่างไตร่ตรองเนี่ยเป็น outcome หรือเป็นผลลัพธ์ที่เป็นอะไรคะของการสอนอย่างโดยตรง หรือว่าที่เราคิดกันเอาเองว่ามันเป็นการสอนแบบโดยตรงนั่นเองนะคะ มันแสดงว่ามันไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ที่คิดว่าการสอนแบบให้ doing ให้คิดว่าคิดอะค่ะ doing by learning doing อะค่ะ พี่มันจะพูดยังไงน้องเข้าใจหรือเปล่าจากการอ่าน น่าจะเข้าใจนะเพราะมันไม่มีอะไรมารองรับเหตุผลรองรับว่าเนี่ยคือมันมีประสิทธิภาพอะดังนั้นนะคะ By concentrating on the details of subject matter being studied, most common approaches to teaching critical thinking so obscure the skill of how to engage in thinking that students fail to master them. โดยการconcentrate นะคะคือการมุ่งประเด็นไปสู่รายละเอียดในหัวข้อที่กำลังศึกษาเนี่ย การเข้าถึงโดยส่วนใหญ่ที่เข้าถึงไปสู่การสอน critical thinking เนี่ย ก็เป็นยังไงคะ ก็ obscure นะคะน้องๆ obscure แปลว่าอะไรเอ่ย obscure แปลว่า แปลว่าอะไรคะ คลุมเครือใช่ไหมคะ นอกจากใช้คำว่าคลุมเครือใช้ obscure แล้วเนี่ยใช้คำไหนได้อีกคะน้องๆ mysterious ใช่ไหมคะ มันก็ยังคงคลุมเครือ หรือว่าเป็น mysterious uncertain นะคะ ก็คือยังไม่สามารถแน่ใจได้เท่าไหร่ The skill of how to engage in thinking that students fail to master them ก็คือเทคนิคการเข้าถึงการสอน critical thinking เนี่ยก็ยังคงคลุมเครือ แล้วก็ทักษะในการที่จะใช้หรือว่าเกี่ยวข้องกับการคิดเนี่ย ก็ทำให้ก็เด็กๆเนี่ยก็เด็กนักเรียนก็ยังคงไม่สามารถที่จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมฉะนั้นจากที่อ่านมาน้องสามารถสรุปได้ไงคะน้องๆ สรุปว่าการสอน critical thinking เนี่ย มันเป็นยังไงคะน้อง ตัวนี้เขาสอนยังไงคะ สอนแบบโดยอ้อมใช่ไหม จากที่น้องอ่านเนี่ย มันสอนแบบอะไรคะ เขาสอนแบบว่าอ้อมมากกว่าจะเป็นความจริง ถูกปะ แล้วก็สอนโดยอ้อมมากกว่าเป็นความจริง แล้วก็โดยคิดว่าการสอนให้คิดเนี่ยจะทำให้สามารถเรียนรู้ว่ามันควรจะคิดยังไงปะ ซึ่งแต่ว่านักวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ แบบการสอนให้คิดไม่ใช่ว่าจะคิดยังไงได้นะ มันไม่ใช่ผลพลอยได้แบบอัตโนมัติที่ได้มาเลย แล้วก็เด็กพวกเนี้ยก็ไม่สามารถเรียนการคิดเนี่ยได้ด้วยตัวเองหรอก แต่ว่ามันก็ยังมีเหตุผลเล็กน้อยเกินไปที่จะเชื่อได้ว่าประสิทธิภาพในการคิดเนี่ยเป็น incidental outcome ก็คือเป็น outcome ที่นะคะ พี่ลืมสอนคำนี้ แปลว่าไม่ได้ตั้งใจ เป็น outcome ที่เป็นผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจจากการสอนแบบ direct ใช่ไหมคะน้องสามารถตอบข้อ 64 ได้แล้วค่ะน้อง ข้อ 64 นะคะผู้เขียนนะคะ ชื่อว่าการสอน ให้คิดเนี่ยมันไม่พอเพียงสำหรับปัจจุบันเพราะอะไรคะ ระหว่างข้อ A ค่ะ Student ask few question เด็กเนี่ยไม่ค่อยถามคำถามค่ะ ถาม few few ไม่เท่ากับ a few นะคะ few แปลว่าน้อยนิด แต่ a few แปลว่ามีบ้างใช่ปะที่เคยเรียนมา ไม่ค่อยถามคำถาม หรือว่าข้อ B ค่ะ It is taught directly ค่ะ มันถูกสอนโดยอ้อม หรือว่าข้อ C ค่ะ The students are not put into thinking situation เด็กนะคะไม่ค่อยถูกใส่เข้าไปในสภาวะที่ต้องคิดอะค่ะ หรือว่าข้อ D ค่ะ The concept is too complicated to communicate ก็คอนเซปต์ของการสอนการคิดเนี่ยมันก็ซับซ้อนเกินไปที่จะแบบพูดออกมาได้ตกลงตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ B ค่ะ It is taught indirectly ก็คือมันสอนทางอ้อมใช่ไหมคะเพราะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันสอนทางอ้อม แล้วก็เขาก็ไม่คิดว่าการสอนทางอ้อมเนี่ยมันจะดี เพราะว่ามันก็ไม่คิดว่าการสอนโดยการ doing เนี่ยมันจะดีหรือว่าพอเพียงสำหรับให้เด็กจะคิดได้ถูกปะที่เขาพูดมา อือหือแล้วข้อ 65 ค่ะน้องๆ น้องก็สามารถทำได้แล้วใช่ไหม According to the passage, who points out that thinking must be taught? จากการอ่านแล้วเนี่ย น้องคะ ใครเป็นคนที่เป็นคนบอกว่าเราต้องสอนยังไงก็ตามเนี่ย เราต้องสอนให้สอน thinking ให้กับเด็กๆคะ ใครคะน้องๆ ใครคะ Educational researcher ค่ะ เป็นคนสอนใช่ไหมคะ The researcher have pointed out that learning how to think is not automatic byproduct of studying certain subject ค่ะ ก็คือเขาไม่พูดว่า เขาพูดว่าเนี่ยมันไม่ใช่แบบผลพลอยได้จากการเรียนนะ มันต้องถูกสอนเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 65 ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ อือหือ5ตอบ C นะหาอ่านต่ออีกนิดนึง If we want to improve student proficiency in thinking, we must use more direct method of instruction than we now use. ถ้าเราต้องการจะเพิ่มประสิทธิภาพในการคิดของเด็กๆเนี่ย เราเนี่ยต้องสอนในวิธีที่เป็นทางตรงมากขึ้นกว่าที่ตอนนี้เราใช้อยู่ First, we must establish an as explicit As explicit goals of instruction, the attitude, skill, and knowledge components of critical thinking ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราเนี่ยจะต้องทำอะไรคะน้องๆ establish ตั้ง explicit goal ค่ะ goal ก็คือเป้าหมายใช่ไหมคะ explicit คืออะไรน้องๆ ชัดเจนใช่ไหมคะ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนของการสอน ก็คือรวมถึงอะไรคะ ทัศนคติใช่ไหมคะskill คือความสามารถใช่ไหมคะ และความรู้องค์ประกอบในแง่ของทั้ง attitude skill แล้วก็ knowledge ของ critical thinking หรือการคิดอย่างมีวิจารณญาณนั่นเอง และอย่างที่สองนะคะ และต่อมาเนี่ยเราต้องทำอะไรคะ employ direct systematic instructions in this skills prior to, during and following student introduction to and use of this skill in the classroom. เราต้องทำอะไรคะน้องๆ employ แปลว่าอะไรคะน้อง นอกจาก employ แปลว่าว่าจ้างแล้วเนี่ย employ สามารถแปลว่าอะไรคะ แปลว่าใช้ใช่ไหมคะ เราต้องใช้การสอนแบบอะไรคะ direct systematic นะคะ ก็คือการสอนทางตรงที่เป็นอะไรคะน้องๆ เป็นระบบนะคะ ในการใช้ทักษะพวกนี้เนี่ย ทั้ง prior to แปลว่าอะไรคะ แปลว่าก่อนใช่ไหมคะ during ระหว่างใช่ไหมคะ and following at ทั้งก่อนระหว่างและก็หลังถูกไหมคะ ก่อนระหว่างและหลัง student introduction to and use of the skill in classroom ทั้งก่อนระหว่างและหลังการแนะนำให้กับนักเรียนนะคะ ในการใช้ทักษะพวกนี้ในห้องเรียนนะคะเราก็สามารถตอบข้อ 66 ได้แล้วนะคะ มีกี่ขั้นตอนคะที่ผู้เขียนนะคะ แนะนำว่าให้สอน critical thinking คะ มี 2 ขั้นตอนใช่ไหมคะน้องๆ นะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะน้องๆ ก็คือ first แล้วก็ second ใช่ไหมคะ ก็คือมี 2 ขั้นตอนที่เขาพูดถึงนั่นเอง มาดูข้อ 65 กันค่ะ 65 ดูแล้วลืมข้อ 67 ค่ะ พี่พูดผิดนิดนึงขอโทษค่ะสำหรับข้อ 67 นะคะ ถามว่าเนี่ยเราจะดูทัศนคติของผู้เขียนต่อ topic นี้ว่ายังไงคะ ระหว่าง A ค่ะ cynical นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ถากถาง ดูถูกเหยียดหยาม หรือข้อ B คะ persuasive คะ ชักจูงนะคะ หรือ neutral คะเฉยๆอ่ะ ไม่บวกไม่ลบอ่ะ หรือว่า desperate คะสิ้นหวังคะ ข้อนี้เขาเป็นยังไงคะน้องๆเขาพยายามจะทำอะไรคะ ให้ต้องการจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเนี่ย เรียนthinking skill ใช่ไหมคะ ในห้องเรียนนะคะ เขาต้องการจะทำอะไรคะน้องๆ ชักจูงนะคะ ให้ทุกคนสอนthinking skill แบบ direct มากขึ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ 67 ก็ตอบข้ออะไรคะน้องๆ ข้อ B นั่นเองค่ะ มาดูข้อ 68 ค่ะ 68 นะคะ With which of the following statement would the writers disagree คะ คิดว่าข้อความไหนคะน้องๆที่ผู้เขียนเนี่ย เขียน passage เนี้ย เขาน่าจะแบบไม่เห็นด้วย ระหว่างข้อ A คะ Critical thinking is a natural byproduct of academic achievement ค่ะ การคิดอย่างมีวิจารณญาณเนี่ย ก็เป็นผลอะไรคะ byproduct ผลพลอยได้ตามธรรมชาติของการประสบความสำเร็จทางการศึกษา ข้อนี้ถูกไหมคะน้องๆ ข้อนี้ที่เห็นแล้วก็ผิดเลยค่ะน้องๆ เพราะว่าอะไรคะ เขาพูดว่าอะไรตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ Educational researchers have pointed out time and again that learning how to think is not automatic byproduct of studying certain subjects ค่ะ ได้พูดอย่างชัดเจนนะคะในช่วงนี้เลย ว่ามันไม่ใช่ by product นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถตอบได้ว่ามันเป็น by product ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 68 ตอบข้อ A ผิดเลยค่ะ ส่วนข้อ 69 นะคะน้องๆ The paragraph immediately following this passage probably discusses paragraph ที่ต่อจาก paragraph เนี้ยต่อมาเลยถัดมาเลยเนี่ย ควรจะพูดเรื่องอะไร ควรจะพูดเรื่องอะไรดีคะ ระหว่าง A ค่ะ ways to impart the attitude, skill and knowledge components of critical thinking ค่ะ วิธีที่จะ impart คืออะไรคะ สอน หรือสื่อข้อมูลค่ะ ข้อมูลด้านไหน ด้านทัศนคติ ทักษะและความรู้ องค์ประกอบพวกนี้ของ critical thinking หรืออาจจะพูดถึง after class activity to reinforce critical thinking ค่ะ กิจกรรมหลังการเรียนเพื่อที่จะreinforce ก็คือเหมือนกับ สนับสนุนปรับปรุงเพื่อจะทำให้มันดีขึ้น ทำช่วยพัฒนา critical thinking หรือว่าเป็นข้อ C คะ way to concentrate attention on details of subject area คะวิธีที่จะมุ่งความสนใจนะคะไปบนวิธีของเรื่องราวนั้นๆ หรือว่าเป็นข้อ D คะ teaching critical thinking by using indirect methods คะการสอน critical thinking โดยการใช้วิธีที่เป็นทางอ้อมคะตอบข้อไหนคะน้องๆน้องตัดไปก่อนแล้วตัดได้อยู่แล้ว คือข้อ D ถูกปะยังไงคะก็ต้องไม่สอน indirect เพราะเขาบอก indirect ไม่ดีใช่ไหมข้อ 4 ก็ตัดไปได้ไม่เกี่ยวอ่ะ ข้อ A หรือข้อ B ดีกว่ากันคะน้อง เมื่อกี้เขาพูดถึงอะไรคะน้องเขาพูดถึงว่าจะสอนให้เด็กๆเนี่ยมี critical thinking ได้ดียังไงใช่ไหมคะเขาพูดว่าเราก็ต้องใช้ direct systematic instruction นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยต้อง establish อะไรคะ attitude skill knowledge component ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นย่อหน้าต่อมาก็ควรจะพูดถึงอะไรคะ ways to impart attitude skill แล้วก็ knowledge component ค่ะ เพราะนั้นข้อ 19 ตอบข้อ A นะคะ